โอเคเริ่ม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวขนมครับ อันสั่งอันนั้นนะครับ อันนั้นมานั้นมีแต่ช่องปีใหม่อย่างเดียวนะครับ อันนั้นลองเทสครับ แกะกันครับ เย้
เอาน้องด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องโชว์ขนมด้วย อืม พี่ด้วย อืม
อืมแค่หน่อย
เอาเก็บไม่ได้เหรอ ไหนโชว์พลังสิ
อืม แล้วแป๊บนึงนะครับไปดูน้องก่อนนะครับ
ไหนน้องอะครับ เอ๊ะจินอะไรเหรอตามัมมัม
เดี๋ยวแกะให้มา มาเดี๋ยวช่วยแกะให้มาปีใหม่
มัมมัม
มาเดี๋ยวแกะให้
อ่ะน้องน้องอยากกินของพี่อีก
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งน้องก่อนนะครับ
อ๋อ พี่ใจดีจัง อืม พี่ใจดีนะ
อืม
โอ้พี่แบ่งให้น้องเหรอเนี่ย
แล้วนี่ครับมันจะเป็นยังไงครับดูดูนะครับ
อืมเขาเรียกว่าขนมอะไร
ขนมขาไก่
ไหนดูซิหน้าตามันอยู่เหมือนน่องไก่ใช่ไหมอืมอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
รสชาติยังไง
อะไรแบบเค็มๆค่ะ
เค็ม
มากินด้วยนะ
ๆอือฮึ ไหนอะน้องอร่อยไหมน้อง โอ้ดีใจดีใจพี่แบ่งให้ โอ้พี่ใจดีอ่ะมีความสุข อืมพี่ใจดีน้ำมัม อืม
น้องเขาอร่อยครับ
โอเคครับ
แล้วแล้วแล้วพรุ่งนี้ครับจะมารีวิวนี่ครับ
อืม โอเค
อันนี้รสใหม่อันนี้รสใหม่นะครับ
แต่พรุ่งนี้เราจะมารีวิวอันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ทาโร่ม้วนม้วน
ใช่ครับ อ่ารสใหม่นะครับคุณยังยังไม่ชิมทั่วนะครับ แล้วส่วนอันนี้คุณน่าจะชิมทั่วแล้วครับเพราะว่า
อืม
เพราะว่าอันนี้อันเก่าครับ
อืม
นี่ครับ บ๊ายบายครับวันนี้เราจะมารีวิวขนมกันนะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ด้วยนะครับจะได้ตังค์เยอะๆนะครับบ๊ายบา
ครับ บ๊ายบายวันนี้เป็นวันเด็กนะครับ
ยสวัสดีครั
วันเด็กปีสองห้าหกสี่
บ
แต่ว่าไม่ได้ไปไหนเพราะว่า
ไม่ค่อยแบบ
มีโควิดเราก็เลย อยู่บ้าน กับลูกแมวเหมียวกับลูกหมู
บ๊ายบา ย บ๊ายบายสวัสดีครั
บ๊ายบาย สวัสดีครับไหนอ้วนบ๊ายบายสิ
บ
บ๊ายบาย